ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวพามาเที่ยวบ้านพี่สุนันท์นะคะ
วันนั้นอยู่
พี่สุนันท์เขาก็จัดเป็นเซตเซตเซตวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมีประมาณ10เซตนะคะ10ชุดเนาะ
10 ชุด 10 ชุด
10 ชุดพ่อพี่นันเริ่มชุดที่1ก่อนเลยค่ะ
นี่ค่ะชุดที่1นะคะ
จ้ะ
ชุดที่1อยู่ที่650 บาทนะคะ
ค่ะ
650 บาทรวมส่งเลย
อืม
มีสีปราดแล้วก็มีอันนี้ไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉายอันนี้ลูกไม้นะคะ
จ้ะ ค่ะ
ลูกไม้ผ่านะ
จ้ะ
เลี้ยงจนสวยแล้วได้ผ่านะคะมีทั้งหมด8กระถางนะคะ
อืม
ต่อเซต650 บาทนะคะ
พร้อมส่งไหมคะพี่นัน
พร้อมส่งเลย
ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมส่งฟรีนะ
ดูนะอันนี้เซตที่1
จ้ะต่อไปเซตที่ 2ค่ะ
ใครจะ นี่เซตที่2ก็เหมือนกันนะคะมีสีปราด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเหมือนกันนะจัดให้แค่ว่าใครเลือกเอาถาดไหน
อืม 2 4 6 8 8กระถางเนาะ
ใช่
ก็คุ้มนะคะเนี่ยตอนนั้นพี่นันขายอยู่ที่กระถางละ150ใช่ไหมลดให้เนาะ
ใช่ จาก150อันนี้ขายยกเซตไปเลย650 บาทรวมส่ง
ค่ะ ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชม
อันนี้เซตที่2อันนี้เซตที่ 3 ดูนะ
ชอบชุดไหนนะ นี่นะคะป้าแมว ช้าๆให้นะคะชุดที่3นะ นี่นะคะ
ใครชอบเซตไหนเลือกเอา
มาต่อมาเป็นชุดที่4นะคะท่านผู้ชมชุดที่4เป็นแบบนี้นะ
นะชุดที่4นะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
ใครชอบฟอร์มไหนเลือกเอานะ
จ้ะ ค่ะชุดที่5นะคะต่อมาเป็นชุดที่5นี่นะคะท่านผู้ชม
ดูนะคะ
นี่นะคะชุดที่ 5นี่นะคะ
ใครจะเอาไซส์ไหน
นี่เลยชุดที่5ค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อมาเป็นชุดที่6ค่ะ
ชุดที่6โอเคใครชอบชุดไหนเซตไหนเลือกเอาเลย
นี่นะคะ
ใหญ่ๆสวยๆ
ชุดที่7ค่ะ
อันนี้ที่7นะคะ
นี่ค่ะชุดที่8ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะชุดที่ 8
ใหญ่ๆสวยๆ นี่นะ
ชุดที่ 9นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ที่9
นี่นะคะต่อมาชุดสุดท้ายคือชุดที่10นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะชุดที่10นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวพี่สุนันท์บอกเบอร์สักนิดนึงค่ะ
0812810775จ้า
นี่นะคะเป็นชุดของพี่สุนันท์650ส่งฟรีถูกไหม
ใช่ค่ะ
จ้ะพร้อมส่งเลยนะคะ
ค่ะ
ผู้ชมขามานี่นะคะไม้ของพี่สุนันท์ ทศกัณฐ์กัดสีเท่าไหร่ครับพี่สุนันท์
550เลยจ้ากัดแล้วนะ
นี่วันนี้ปล่อยโปรเลยนะคะ 550เลยค่ะ
อันนี้มีนายทองเหม็นด้วยเอา
เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้อยู่ที่350เลย
เดี๋ยวป้าแมว F ดีไหมมีกี่ต้นคะเนี่ยสวยๆเลย
หลายต้นอยู่นะกำลังกัดสีสวยๆเลย 1 2 3
นี่นะคะท่านผู้ชม นายทองเหม็นนะคะ 350สวยมากค่ะ
5 7 7กระถาง
จ้ะต่อมาค่ะ
อันนี้สุรเสนสุรเสนก็ให้ 350อันนี้หยาดฝนหยาดฝนก็ให้350นะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
จองถนนต้นไซส์ใหญ่350 ไซส์เล็กอยู่ที่200
จ้ะ ค่ะนี่นะคะเอาม่านนางพิมพ์ค่ะ
200ม่านนางพิมพ์ม่านนาง
ไม่ใช่นั่นเพชร
ไก่สุดสงวน
<laughs> ป้าแมวก็ไปเลย
ไก่สุดสงวนให้ 200 ผีเสื้อสมุทรก็200ใหญ่แล้ว
จ้ะผีเสื้อสมุทร จ้ะ
อันนี้ไก่อะไรนะ นางเสือดาว150
จ้ะ
อันนี้บ่อเงินบ่อเงินก็150
ทุกกระถางใช่ไหมคะพี่นัน
ใช่ใช่เลือกเอาเลยวงมานะ
นี่นะคะท่านผู้ชมบ่อเงินนะคะ 150เนาะ
นี่ไก่ราชาวดี150
จ้า
อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นไออะไรเนี่ยนางไหม
จ้าเท่าไหร่คะ
นางไหม200
ค่ะ
อันนู้นอะไรนะลืมอีกแล้วเนี่ย
พระนคร
พระนคร200 บาท
โอ้โหสวยๆใบกลมด้วย
สวยๆ คุณศรีเขาจะคง
เท่าไหร่คะ
200 บาท
ติดตู้นะคะคือขุนศรีโคชคงนะคะท่านผู้ชมอ่ะต่อไป
จ้ะ จ้ะ
ลำไพแดง
แดงแดง เท้าลำไพแดงอยู่ที่400
จ้ะ
อันนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐเอาไซส์เล็กให้ที่150
จ้ะ ไก่ทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชม
จอมทัพจอมทัพ
อันนี้คืออะไรก่อนเนี่ย
อันนี้จะเป็นไออันนี้มั้งผ้าไวหรือเปล่าอันเนี้ยผ้าไว200
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเรือนหลวงเรือนหลวงให้250 เอา
จ้ะเท่าไหร่คะ ไซส์ตั้งแม่ละคะ
ตั้งแม่ให้โอ้500เอา
ค่ะ
ใหญ่ๆ
จ้ะลูกจอมทัพนี่เป็นไม้จอมทัพผ่าหัว
จอม อันนี้ จอมทัพเลยผ่าหัว
เท่าไหร่คะ
150 บาท
นี่นะคะท่านผู้ชมจอมทัพเป็นไม้ผ่าหัวไม่ใช่ลูกไม้นะคะ เป็นไม้จอมทัพที่ผ่าหัวนะคะท่านผู้ชมป้าแมวย้ำนะอ่ะปีกกินนารีค่ะ
ไม้ผ่า 200ค่ะปีก 200อันนี้นายทองแก้ว350
จ้า ต่อไป จ้า
พวกตะละแม่ไซส์ใหญ่นี่อยู่ที่100 บาท
จ้า
ถ้าเล็กๆอย่างนี้เดี๋ยวให้80 บาท
ค่ะ กุมภกัน
ถ้ากุมภกันอยู่ที่150
ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ พี่สุนันท์บอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
0812810775จ้า
ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะ
สหัสเดชะกับกวนอิมนะถ้าจะเอาบอกเดี๋ยวจะเลือกให้
ค่ะ
ไซส์ใหญ่อยู่ที่100ไซส์เล็กอยู่ที่80 บาท
มี100กับ80 บาทนะคะท่านผู้ชมสหเดชะกับกวนอิมนะ
จ้า
ด้านนี้ค่ะ
ลูกไม้ก็อยู่ที่ต้นละ100นะคะกระถางละ100
อันนี้ล่ะคะ
เหมือนกันกระถางละ100เนี่ยเซตนี้ให้กระถางละ100
จ้ะ ทุ กอันนี้นะคะพี่นัน
จ้า
100 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะใครชอบสาย dark dark ก็มาดูนะคะมี dark dark นะคะป้าแมวจิ้มให้ดูนะนี่นะคะสาย dark นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ
100 บาทก็สวยได้
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ผีเสื้อสมุทรให้200นะคะ
นี่นะคะ
อันนี้ม่านนางพิมพ์นะม่านนางพิมพ์อยู่ที่150 บาทนะคะ
จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้นะคะ กระถางละ100 บาทเนาะ ก็เหมือนกับที่พี่นางเขาจัดเซตให้ยกจากนี่ไปนู่นเนาะเซตละ 650เนาะท่านผู้ชมดู
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าซื้อเป็นเซตก็จะถูกลงมา เพราะอันนี้ก็ตกกระถางละ100
ท่านผู้ชมค่ะเนี่ยป้าแมวว่าลูกไม้อันนี้สวยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเนี่ยเขาเป็น เกสรของหนุมานอมพระพากับทศกัณฐ์นะคะผสมกันนะคะท่านผู้ชมต้นนี้สูงสวยแล้วก็มีหัวด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะดูความสูงของเขานะอยู่ที่350 บาทใช่ไหมคะพี่นัน
ใช่
นี่นะคะท่านผู้ชมต้นนี้เขาก็เป็นใบกลมๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
เป็นเหมือนไม้กาบไงแท่งอ่ะ
มันจะ เป็นบอนกาบนะคะเป็นเหมือน ไอ้ฤาษีมงคลหรืออะไรประมาณนั้นแต่ป้าแมวไม่ใช่นะคือแบบบอกคล้ายนะคะท่านผู้ชมคล้ายนะคะนี่ นะคะท่านผู้ชมซื้อไปไม่ผิดหวังนะคะนี่คือ350 บาทนะคะเป็นบอนกาบสวยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
สูงใหญ่
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้เหมือนเทพอักษราเขาจะแผงมานะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะ350 บาทนะป้าแมวว่าไม่แพงเลย นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ป้าแมวยังไม่ F นะคือปล่อยให้ท่านผู้ชม F ไปก่อนถ้าป้าแมว F ก็คือ F หมดเลยเพราะว่าเอาเราสามารถเอาไปตั้งพันธุ์ตั้งแม่พันธุ์แล้วก็คือไปต่อได้ท่านผู้ชมค่ะนี่นะป้าแมวให้ดูนะอ่ะถ้าพี่นันอันนี้ต่อไปเลยค่ะ
รวยล้นฟ้าจ้า300 บาทนะคะกระถางนี้นะ
ค่ะ
รุ่นนี้มี7กระถาง
ค่ะต่อไปค่ะ
แล้วอันนี้สยามเพิร์ลสยามเพิร์ลให้อยู่ที่550นะคะ
จ้ะอุ้ยอะไรด่างๆเนี่ย
เทพอัศราให้อยู่ที่ 1,100 บาท
ท่านผู้ชมคะรีบมานะ
จ้ะ อันนี้มหาอะไรนะมหาเศรษฐีป่ะน้องลืมชื่อมหาเศรษฐีอันนี้ให้อยู่ที่ เท่าไหร่เว้ย600 บาท
จ้ะเอานพเก้าค่ะนพเก้า
600 นพเก้านพเก้าก็600 บาทจ้า
จ้ะโหสวยมากมนต์สวรรค์ค่ะพี่นัน
สวย มนต์สวรรค์อยู่ที่400 บาท
นี่นะคะท่านผู้ชมนะมนต์สวรรค์นะต่อมา
สวยๆอันนี้ชมพูทวีปให้อยู่ที่600 บาท
จ้ะโอ้โหสวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะอ้าวด้านนี้ค่ะอะไรเอ่ย
สวยๆ อันนี้เหรอคะอันนี้นี่ ศิลานักปราชญ์ศิลานักปราชญ์ให้อยู่ที่550 อย่างนี้นะ
จ้า จ้า
อันนี้จะเป็นเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงก็ให้อยู่ที่ 550 สวยๆเลย
จ้ะบอลกราบอะไรนะพี่นัน
บอนกาบอะไรโอ้ยไม่รู้ชื่อเลยรู้พ่อเป็นลูกไม้แหละ
สวยมากเท่าไหร่คะเนี่ยสวยมากเลย
ให้300อ่ะ
ท่านผู้ชมรีบมานะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ต้นใหญ่ๆเลยค่ะไซส์ตั้งแม่เลยค่ะ อันนี้อะไรพี่นัน
อันนี้ พญานาคราชให้อยู่ที่400
เท่าไหร่เอ่ย
บาท
นี่นะคะท่านผู้ชม
พญานาคราชนะคะ
สวยๆนะคะ
สวยๆอันนี้จะเป็นสงขลา
ต่อไปค่ะพี่นัน ค่ะ
จังหวัดสงขลาให้อยู่ที่ 450อันนี้มณีทองมณีทองก็ให้อยู่ที่450นะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลย
จ้า จ้ะ สวยมากสวยมาก
ใหญ่ๆอลังการ
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นลูกไม้พญามนอันนี้ก็450จ้าไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ
จ้ะ จ้ะ สวย
จ้ะ เทพทรงศิลป์ไซส์ตั้งแม่อยู่ที่500 บาท
ๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่มหาเศรษฐีถ้าใครอยากได้ไซส์ตั้งแม่ก็1,800ต้นนี้นะคะ
ค่ะแล้วในนู้นล่ะ
อันนู้นเขาเอาแล้วอันนู้นเขาเอาแล้ว
อ๋อไปงั้นเราไปตู้นู้นต่อค่ะท่านผู้ชม
นะ 1,500ไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆ
สี ไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆ1,500นะคะท่านผู้ชมศิลาหุ้มทองนะ ค่ะท่านผู้ชมขาต่อมาตู้นี้อีกพี่นันบอกตู้นี้ตู้นี้เลยอะอะไรคะเนี่ย
สวยๆ
สวยๆ
อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณไซส์อยู่ที่450นะคะ
นี่ท่านผู้ชมค่ะ สวยๆเนาะ
450พันดาวพันดาวอยู่ที่350นะคะ ให้เป็นราคาพร้อมส่งไปเลย
พร้อมค่าส่งใช่ไหมคะพี่นัน
พร้อมเลย
ทุกกระถางที่เอ่ยมาเนี่ย
จ้ะ รวมส่งไปเลย
ส่งฟรีเนาะเอาท่านผู้ชมวันนี้พี่นันจัดโปรส่งฟรีนะคะท่านผู้ชมรีบมานะ
จ้ะจ้ะ อัมพรก็อยู่ที่350นะคะ
จ้ะ
สวยๆกันเลย อันนี้จะเป็นตะวันชิงภพ
ค่ะ
รุ่นใหญ่อยู่ที่ 450เดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ก็อยู่ที่450นะคะไซส์ใหญ่ๆ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ สวย
อันนี้จะเป็นชมพูทวีปรุ่นด่างอยู่ที่400
จ้ะ
แล้วอันนี้จะเป็น
องคุลิมาน
องคุลิมาน400บาทวันนี้ให้ 400 อันนี้มีเท้าลำไพ
จ้ะท่านผู้ชมขาไหนก็ ถ้า เท่าไหร่คะ
450 เท้าจันทชนลืม
จ้าจันทชน 450เนาะ
ใช่
ค่ะ
เท้าจันทชน
อันนี้
อันนี
นี่เอาเจ้านี้ก่อนเนี่ย้
จะเป็น
เจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิ ให้ 1,000 ให้ 1,000ไซส์ใหญ่ๆเลย
ค่ะอันนี้อะไรคะพี่นัน
อันนี้เหรอไม่รู้เลยเนี่ยลืมไปแล้ว
<laughs> อะไรเอ่ย
ป้ายปักออกหล่นไปแล้ว เอาอันนี้เอาที่รู้
อ่ะ จ้ะนะ ที่รู้นางกิรินี
อันนี้กิรินี 500บาท
จ้ะ ค่ะ
นางกิรินี500บาท แล้วอันนี้มีซับ
จ้ะ
ใหญ่ๆเลยอยู่ที่
แล้ว
500กระถางนี้ขอ500
จ้ะ เอาแล้วท่านพี่นามถ้าเกิดท่านผู้ชมก็ถามว่าไอ้ที่ไม่รู้เนี่ยขายกระถางเท่าไหร่อ่ะมีนะป้าแมวขายอ่ะคือเขาถามว่าไอ้ที่ไม่รู้ป้าแมวขายกระถางเท่าไหร่ผู้ชมถามอย่างนี้ด้วย
เหลือ ให้ 450
ไอ้ที่ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมรู้ก็ซื้อไปนะคะ450พร้อมส่งเนาะ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเท้าลำไพหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันแผงๆเลยแล้วก็ป้ายหล่นอีก
ป้าแมวว่าเหมือนยักษ์อันนี้
ไม่รู้
นี่นะคะท่านผู้ชม
เอา 450
นี่นะคะป้าแมวก็จบไปกับบอนสีสวยๆของพี่นันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้านันบอกเบอร์อีกค่ะ ค่ะ
0812810775 จ้า
นี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปอีกนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ส่องอีกที
นี่นะคะอันนี้คืออะไรพี่นัน
ต้น อันนี้เหรอคะอันนี้จะเป็นคุณหญิงอันนี้เจ้าหญิง อยู่ที่400บาท
จ้า
อันนี้จะเป็น เดี๋ยวลืมชื่อวังชมพูวังชมพูก็400
จ้า
อันนี้จะเป็นพรพระล่วงพรพระล่วงก็อยู่ที่450กระถางนี้
ค่ะ
ในพวกเล็กๆนี่ก็400
จ้า
อันนั้นเงินแสน
จ้า
450
นี่นะคะท่านผู้ชมบอนสีสวยๆของพี่นันนะคะ เช้านี้ป้าแมวก็สวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่นันนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ